สวัสดีคุณผู้ชมหน่อย สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
หนูคิดว่าหนูสวยไหมคะ
เอื้อดูสวย
สวยมากไหม
สวย
ถ้าสวยยิ้มใส่กล้องหน่อย ยิ้มหันหน้ามาทางนี้ เอาของใครมาทาคะ
เอาของยาก
ของคุณครูเหรอ ขออนุญาตหรือยังไปเอามาทา ขออนุญาตคุณครูหรือยัง
ไม่ยากคน
ทาเละ เละไหม
และ
ไม่เละ แล้วสวยไหมปากนะ
สวย
คิ้วใครเขียนให้
แม่ขิง
คิ้วใครเขียนให้คะ
แม่ขิง
หันหน้ามาก่อน
แม่ขิง
หันหน้ามาก่อน ทำไมไม่นอน
แม่
วันนี้ทำไมไม่นอน หันหน้ามาก่อน หันหน้ามามองกล้องก่อน เขาจะได้โชว์ความสวย เร็วๆเข้า มั่นใจไหม
มั่นใจ
มั่นใจมากไหม
มั่นใจมาก
สวยมากเลยเหรอ
สวยมาก
โอ้โห หมดไหม เครื่องสำอางครู
ไม่หมด
ไม่หมด แล้วเก็บเข้าที่ไว้หรือยัง
เก็บค่าแค่
ของคุณครูเละหรือเปล่า ไม่เละหันหน้ามามองหน่อย พร้อมที่จะนอนหรือยังสวยแล้วอะ สวยแล้วจะนอนหรือยังคะ นอนหรือยัง นอนก็สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ไปนอน